คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่สุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมครับ ลูกเขยเป็นตำรวจเอาปืน
ค่ะ
เอ็ม สิบหก มากราดยิงใส่บ้านพ่อตาเสียชีวิตไปตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยสี่ศพ ในเวลาต่อมาเจออีกสองศพนะฮะแล้วก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลักฐานสำคัญก็คือภาพวงจรปิดนะครับ แปด เมษายนที่ผ่านมาที่บ้านผู้ใหญ่รงหนึ่งในผู้ตายครับอยู่ในอำเภอคีรีนิคมที่สุราษฎร์ธานีมีคนร้ายมากันสามคนดาบตำรวจอรรถพรซึ่งเป็นลูกเขยพี่ชายของเขาชื่อว่านายธรรมรัตน์แล้วก็ลูกน้องของเขาชื่อว่านายมานพ เอาอาวุธปืนกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านพักของผู้ใหญ่รงมีคนเสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพนะครับ ก็คือผู้ใหญ่รงเมียผู้ใหญ่รงแล้วก็เพื่อนของผู้ใหญ่รงนะครับรวมไปถึงนายวัดหนึ่งในคนที่ก่อเหตุก็ถูกยิงเสียชีวิตหลังจากนั้นครับเมื่อวานที่เรานำเสนอกันไปช่วงกลางดึกนะไปเจอศพของนายบาสซึ่งเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพร
ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในรถยนต์นะครับจอดอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่จัดงานศพให้กับตัวของนายธรรมรัตน์นะครับ และในเวลาต่อมาก็ไปเจอศพที่หก นางสาวพนิดาครับซึ่งเป็นเมียของดาบตำรวจอรรถพรคนก่อเหตุ เสียชีวิตอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่บอกเลยนะพอเปิดไปในห้องพักเนี่ยตกใจเพราะเจอศพนอนอยู่บนที่นอนคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันพอไล่เรียงไทม์ไลน์ดูนั่นหมายความว่า น่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะไปก่อเหตุที่บ้านพักของผู้ใหญ่ลง
ค่ะ
ก็คือฆ่าเมียก่อนแล้วก็ไปฆ่าพ่อตาแม่ยายครับ
อืม
ชื่ออัด
ครับแล้ว
อ๋อ
เออ
เอออยู่นี่ใช่ไหม
อ่ะเนี่ย
มาพักก่อนเกิดเหตุวันหนึ่ง
เนี่ยเอารถมาทิ้งไว้
อ๋อ
เกิดเหตุ
เปิดประตูให้ดูได้ไหมครับ
ได้ได้
แต่หนูไม่มั่นใจว่ามีคนอยู่ในหรือเปล่า
อ่าครับ
อยู่ไหนนี่เหรอ ใช่
อ่า
นี่เป็นคลิปตอนที่เข้าไปเจอศพอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทนะครับในเวลาต่อมาญาติก็เลยนิมนต์พระครับมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนางสาวพนิดานะครับคือตอนแรกเข้าใจว่าหลบหนีไปกับดาบตำรวจอรรถพรนะแต่ถึงที่สุดมาเจอว่ากลายเป็นศพนะครับ
ค่ะ คือญาติๆตอนแรกก็ภาวนาว่าให้คุณตั๊กเนี่ยรอดชีวิต
อืม
แต่ปรากฏว่าเธอกลายเป็นศพ และจริงๆ น่าจะเป็นศพแรกด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้หนึ่งในหลักฐานสำคัญมาดูค่ะ
ครับ
กล้องวงจรปิดภายในรีสอร์ทบันทึกภาพที่นางสาวตั๊ก มาในรีสอร์ทแห่งนี้ นี่คือรถของผู้ก่อเหตุที่เข้ามาในวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ คนขับเนี่ยคือดาบตำรวจอรรถพร มีการมาเปิดห้องแล้วก็ลงมาคุยกับเจ้าของรีสอร์ทด้วย ยังควักตังออกมาจ่ายเงินค่าที่พักเลยและทางเจ้าของรีสอร์ทก็พาเจ้าตัวไปเปิดห้องพักหมายเลขหนึ่งอยู่ริมด้านในสุดห้องเดียวกันกับที่พบร่างของนางสาวพนิดาหรือคุณตั๊กนี่แหละค่ะ จนกระทั่งช่วงประมาณ หกโมงเย็น ดาบตำรวจอรรถพรก็ขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสออกไปจากห้องพักดังกล่าว ก็คาดว่ามีการไปรับผู้ตายมา แล้วก็ช่วงประมาณ สองทุ่มเนี่ยก็ขับรถออกไปนะคะ คาดว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยทั้งคู่น่าจะออกไปที่ร้านข้าวต้ม
ครับ
รุ่งเช้าประมาณ สิบโมงดาบตำรวจอรรถพรเปลี่ยนรถแล้วค่ะ เป็นรถเก๋ง Honda City สีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ สามเก้าสี่แปด คันนี้คือคันเดียวกันกับที่เจอศพลูกชายอยู่บริเวณที่นั่งข้างคนขับนะ
อ่าที่ไปจอดทิ้งไว้ที่วัด
ใช่ค่ะ โดยนายธรรมรัตน์หรือในวัดพี่ชายดาบตำรวจอรรถพรยังนั่งมาด้วย มาเปิดห้องพักอีกหนึ่งห้อง
ครับ
จนเที่ยงเลยนะคะ ดาบตำรวจอรรถพรกับพี่ชายก็ขับรถคันนี้ออกไปเปลี่ยนรถคันอื่นเพื่อไปยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่รงค์นี่แหละค่ะ
อืม ใช่ครับแล้วก็ไปก่อเหตุทำให้มีการเสียชีวิตมากถึงสี่ศพตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับถึงที่สุดแล้วจับตัวนายมานพว่างงานได้แล้วนะครับไปถูกจับแถวแถวจังหวัดพังงาหนึ่งในคนที่ก่อเหตุนะครับรับสารภาพแบบนี้ จุดเริ่มต้นก่อนไปรู้จักกับ นายธรรมรัตน์หรือว่าพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย ไปรู้จักกันตอนติดคุก นะครับแล้ววันที่เกิดเหตุก็มีการชักชวนกันแต่ไม่รู้ว่าจะชวนไปก่อเหตุยิงคนที่ตามไปเพราะคิดว่าจะพาไปเป็นสายขายขายยาเสพติด
ค่ะ อืม
นึกว่าจะพาไปเป็นสายยาเสพติด วันเกิดเหตุนะครับตอนนั้นเนี่ยตัวของนายมานพเล่าให้ฟังว่านายบาสที่เป็นลูกชายของดาบอรรถพรเนี่ยนะฮะทำหน้าที่ในการขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสที่มา เช่า รีสอร์ทจุดดังกล่าวไปก่อเหตุนะครับลูกชายเป็นคนขับแล้วก็มีการยิงต่อสู้กันทำให้ตัวของนายวัดถูกยิงตายเป็นไปตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ตัวเขานายมานพกับดาบอรรถพรก็เลยวิ่งหนีกลับขึ้นมาบนรถนะฮะ แล้วก็จะมีลูกชายของดาบอรรถพรเป็นคนขับ คือมาสี่ กลับไปแค่สามเพราะว่าในวัดถูกยิงตาย
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นครับรีบหลบหนีออกจากพื้นที่ทันที เจ้าตัวบอกว่าสังเกตดูอาการของดาบอรรถพรแล้วเหมือนคนที่คุมสติตัวเองไม่ได้แล้วลึกๆก็กลัวด้วยว่าจะถูกฆ่าเหมือนกัน
ค่ะ
แสดงว่าแยกกันหนีนะฮะ แล้วขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็ไปสอบปากคำตัวผู้ต้องหานายมานพด้วยตัวเองด้วยลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูหน่อยนะฮะ
คือที่ ผมยอมรับว่าผมผมไปแล้วก็ผมได้ยิงปืนด้วย
อ่า
แต่ก่อนไปเนี่ยผมไม่ได้ทราบว่ายิงปืน
อ่าก่อนไปไม่รู้ว่าจะมา มาทำอะไร
ใช่เพราะ
อ่าแล้ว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 เรายิงใครตายไปอ่ะ
ผมไม่ได้ยิงใครตายแต่ว่ามีมีมีซ้ำ
มีซ้ำเราซ้ำใคร
รู้สึกว่าคนที่นอนในบ้าน
เอา
ส่วนส่วนที่ไปตรงนั้นน่ะนั่นคือผมยอมรับ
น่ายอมรับโอเค
แต่คือก่อนที่ผมจะไปเนี่ย
ก่อนที่ไปเราไม่รู้มาก่อนแล้วแล้วอรรถพรเขาติดยาไหม
ผมผมไม่ได้ ผมไม่ทราบ
แต่ทำไมท่าทางเพี้ยนเพี้ยนเบอร์เบอร์
มัน ตรงนั้นผมก็ไม่ทราบ
เหรอ
อ่ะบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าปมเหตุตอนนี้นะคะให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งระหว่างพ่อตากับลูกเขยก็คือการขัดขวางความรักโดยบอกว่าดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยเคยชิงลงมือยิงพ่อตามาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะครั้งนี้เนี่ยร่วมกับพวกนำอาวุธสงครามมายิงถล่มอีกรอบโดยตัวดาบตำรวจอรรถพรคาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะ
เหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นมูลเหตุที่ขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้นะครับนะก็ซึ่งเป็นความไม่พอใจในเรื่องของการ ที่แต่งงานกับลูกสาวตัวเองนะครับนะก็มีการ ขัดข้องหมองใจกันมาตลอดนะครับนะเชื่อว่า จะก่อเหตุยิงภรรยาตัวเองเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปยิง พ่อตานะก่อนหน้าที่จะไปยิงพ่อของภรรยานะครับส่วนลูกชายนะครับลูกชายก็ยิงหลังจากเกิดเหตุนั่นกรณีเหตุ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคาดว่าน่าจะได้ตัวดาบตำรวจอรรถพรเร็วๆนี้นะคะส่วนการตรวจสอบสภาพศพและพยานหลักฐานต่างๆก็ตรงกับที่หลายฝ่ายบอกว่าน่าจะมีการฆ่าภรรยาตัวเองก่อนแล้วก็ไปก่อเหตุยิงถล่มพ่อตาส่วนศพลูกชายที่วัดก็น่าจะมาจากเจ้าตัวฆ่าลูกของตัวเองนะคะรายละเอียดต่างๆมูลเหตุที่แน่ชัดเอาเป็นว่าต้องรอได้ตัวดาบอรรถพรมาก่อน
ใช่
ถึงจะมาสอบปากคำอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าถ้าขัดแย้ง ระหว่างลูกเขยกับพ่อตาทำไมเขาต้องฆ่าลูกตัวเองด้วย
นั่นน่ะสิ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้ทางผู้การสุราษฎร์ธานีนะครับ ประกาศเตือนเลยนะครับ ประชาชนต้องเฝ้าระมัดระวังดาบอรรถพร เพราะว่าตอนนี้เป็นบุคคลอันตรายครับ เนื่องจากว่าเขามีอาวุธด้วย มีกระสุนครบมือเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเบาะแสโทรศัพท์แจ้งได้เลยนะครับ หมายเลขขึ้นให้บนหน้าจอนะฮะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โรงพักก็ได้นะครับ มีรางวัลนำจับให้ ห้าหมื่น บาทด้วยกัน
ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็มีคำสั่งเด้งผู้กำกับการสภ.คีรีรัตน์นิคมให้ไปช่วยราชการแล้วก็ตั้งกรรมการสอบเอาผิดเพิ่มเติมด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ฝากบอกญาติดาบอรรถพรให้ประสานให้เจ้าตัวมามอบตัวนะคะเพราะว่ามีอาวุธร้ายแรงด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักนะคะ
ครับ ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้